เขาชอบหรือเขาเกลียดเรา หรือเขาไม่ชอบเราดูได้จากทิศทางของภาษาร่างกายค่ะ มันตามธรรมชาติของคนเรานะคะ เวลาที่เรารู้สึกชอบใคร ร่างกายของเรามักจะโน้มตัวเข้าไปใกล้ๆ หรือเข้าไปใกล้เขามากขึ้น หรือใกล้จะชิดเขาเลยล่ะค่ะ หรือบางครั้งเนี่ยขนาดที่ไหล่เราสามารถที่จะซ้อนหรือชนกับไหล่เขาเวลาคุยกันได้เลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ดอกเตอร์ Pauline Poshy ยานนท์ ผู้เชี่ยวชาญด้านบุคลิกภาพ ภาพลักษณ์ ภาษากาย และการสื่อสารค่ะ เราจะสังเกตได้ยังไงคะว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาชอบเราหรือเขาไม่ชอบเราหรือเขาเกลียดเรา สังเกตได้ชัดๆเลยค่ะว่าเวลาเราไม่ชอบอะไร เราเกลียดอะไร เรามักจะรู้สึกไม่อยากเข้าใกล้สิ่งนั้น หรือคนเหล่านั้น ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ใครก็ตามเนี่ยพูดอะไรกับคุณ แล้วเขาพยายามที่จะห่างจากคุณ หรือเวลาคุณคุยอะไรกับเขา แล้วเขาพยายามถอยห่างจากคุณ หรือแม้กระทั่งในที่ทำงานหรือในที่ประชุม เวลาคุณเสนองานอะไร แล้วเขามีความรู้สึกว่าไอเดียของคุณมันดีนะ น่าสนใจนะ อยากจะฟังต่อจังเลยเนี่ย เขาก็จะโน้มเข้าหาคุณใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นค่ะ แล้วเขาจะดูแล้วมีแววตา แล้วก็ลักษณะภาษาร่างกายที่ตั้งใจ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเสนองานหรือเสนอโปรเจกต์อะไร แล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ได้น่าสนใจเอาเลย หรือเขารู้สึกว่ามันไร้สาระ เขาก็จะเอนตัวออกห่างคุณค่ะ เอนตัวออกห่างหรือแม้กระทั่งเอาเก้าอี้ เอ่อ เอาละ เอาหลังเนี่ยพิงพนักเก้าอี้นะคะ หรือแม้กระทั่งหนักขนาดที่กอดอก นั่นแปลว่าร่างกายของเขาได้ปิดแล้วล่ะค่ะ คนที่เขาไม่ชอบอะไรเนี่ย ธรรมชาติของเขาก็จะออกห่าง ดังนั้นเวลาคือคุณจะเสนองานอะไรเนี่ย ขอให้คุณลองดูนะคะว่า สิ่งที่คุณเสนอนั้น ถ้าเขาเอนหลังออกไปจากคุณ หรือเอนตัวออกห่างจากคุณเนี่ย คุณควรปรับกลยุทธ์ ปรับเทคนิคการเสนอ หรือปรับรูปแบบ หรือเปลี่ยนแผนการเสนองานจะดีกว่าค่ะ สังเกตนะคะว่าในฐานะที่เป็นอาจารย์เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะว่า นักเรียนนักศึกษาที่นั่งแถวที่มีการสามารถจะเลือกที่นั่งในห้องเรียนได้ในคลาสเรียนได้ นักศึกษาที่หลงไหลกับอาจารย์ท่านนั้น และอยากจะใกล้ชิดอาจารย์ท่านนั้น เขาอยากจะเห็นแม้กระทั่งภาษาร่างกายของอาจารย์ใกล้ๆ รอยยิ้มของอาจารย์ แววตาของอาจารย์ และเขาก็อยากให้อาจารย์เนี่ยเห็นแววตาของเขาด้วย เขาจะมักเลือกนั่งแถวหน้าห้องค่ะ เลือกนั่งตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดที่คิดว่าอาจารย์จะมองไปที่เขาได้ และนักเรียนที่ไม่ได้ชอบอาจารย์คนนั้น หรือไม่ได้สนใจอยากจะเรียนกับอาจารย์คนนั้นเนี่ย เขามักจะเลือกนั่งตำแหน่งหลังๆห้องค่ะ เขาจะรู้สึกว่าการนั่งหลังห้องเนี่ยจะทำให้ไม่ต้องมองเห็นเขา แล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะมองเห็นอาจารย์สักเท่าไหร่ ไม่นั่งหลังห้องเพียงอย่างเดียวนะคะ เขาก็มักจะเอนตัวไปที่พนักเก้าอี้อีกล่ะค่ะ แล้วเขาบางทีเขาก็กอดอกบ้าง หรือว่าตาเขาก็มองกรอกไปกรอกมา ต่างกับคนที่นั่งแถวหน้าห้องค่ะ คนที่นั่งแถวหน้าห้องเนี่ย นอกจากจะโน้มตัวฟังอาจารย์แล้ว เขาจะโน้มตัวจด ข้อความหรือคำต่างๆที่อาจารย์สอน โดยไม่อยากจะพลาดข้อความสำคัญหรือประเด็นสำคัญเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราสังเกตได้ง่ายๆเลยว่านักเรียนที่นั่งหน้าห้องทำไมจะได้เกรดดีกว่านักเรียนที่นั่งหลังห้องค่ะ พอเขาตั้งใจและเขาจดจำไหมคะ ในสิ่งที่ความที่เขาหลงไหลหลงรักอาจารย์ หลงไหลในการสอนของอาจารย์เนี่ย นักเรียนเหล่านั้นเนี่ยยังไงแล้วเกรด เอ เขาจะได้อย่างนั้นโดยส่วนใหญ่ และนักเรียนที่นั่งหลังห้องส่วนใหญ่ก็มักจะได้คะแนนไม่ดีหรือแม้กระทั่งสอบตก อันนี้เป็นเรื่องที่เราเห็นกันได้อยู่ทุกๆวันเลยล่ะค่ะในคลาสเรียน ดังนั้นพอจะสรุปได้ว่าเขาชอบหรือไม่ชอบคุณ หรือเขาเกลียดหรือ รักคุณ ขอให้ดูจากทิศทางของภาษาร่างกายค่ะ ถ้าเขาโน้มตัวเข้าใกล้คุณมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งหลงไหลหลงรักคุณหรือชอบคุณมากเท่านั้น เขาจะอยากพูดคุยกับคุณต่อ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเอน ห่างจากคุณออกไป นั่นแปลว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่า เขาอยากจะอยู่ กับคุณหรือคุยกับคุณต่อ ดังนั้นเนี่ยขอให้ดูทิศทางด้วยนะคะว่าเขาชอบในสิ่งที่คุณพูด เขาชอบในสิ่งที่คุณเสนอหรือไม่ งานของคุณที่เสนอมาน่าสนใจหรือไม่ ดูได้ชัดเจนเลยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นเขาเอนออกไป มากเท่าไหร่ อย่าลืมนะคะ เราต้องประเมินทันทีเลยค่ะว่า ปรับแผนเท่านั้น หรือขอนัดในการประชุมครั้งต่อไป หรือคุยงานในครั้งต่อไปจะดีกว่าค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ